ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ 93 วาไรตี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจสวทเบตง News
ช่วงที่2นะคะเรามาติดตามกับการประชุม GBC นะคะซึ่งก็ได้มีการสรุป 13 ข้อด้วยกันนะคะเพื่อสร้างสันติสุขในพื้นที่ระหว่างไทยกัมพูชาค่ะ GBC ไทยกัมพูชาเห็นพ้อง 13 ข้อตกลงหยุดยิงรักษาสันติภาพและความสงบสุขกลับมาอีกครั้งการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ไทยกัมพูชาที่จัดขึ้นณประเทศมาเลเซียได้เสร็จสิ้นลงแล้วไทยและกัมพูชาเห็นพ้องแนวทางการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง 13 ข้อระหว่างกันซึ่งพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกเตียเซียฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ร่วมลงนามบันทึกผลการประชุมและจะมีการจัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาภายในอีก2สัปดาห์พลเอกณัฐพลแถลงว่าการประชุมในครั้งนี้มีเจตนารมณ์ในการหารือกับฝ่ายกัมพูชาอย่างตรงไปตรงมาด้วยความจริงใจและสุจริตของทั้งสองประเทศเพื่อหาแนวทางที่จะทำให้การหยุดยิงเดินหน้าต่อไปอย่างยั่งยืนนำสันติภาพและความสงบสุขมาสู่ชายแดนไทยกัมพูชาอีกครั้งและเพื่อประโยชน์ของประชาชนสองประเทศจะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติซึ่งสิ่งที่ได้เห็นพ้องกันจะเกิดผลเป็นรูปธรรมได้ต้องอาศัยความร่วมมือและความจริงใจของสองฝ่ายในขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีระบุว่าการประชุม GBC ครั้งนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทำให้สามารถพูดคุยกันได้และทำให้เกิดการหยุดยิงได้ในทันทีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ 93 วาไรตี้ได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติ ทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจสวทเบตง News